สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRIMON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRIMON READ ค่ะ สวัสดีพิงค์ด้วยค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ำวันศุกร์ <laughs> เย็นวันศุกร์
เย็น ศุกร์อ่าวันนี้วันนี้เราจะมาในธีม FRI-MON ตามอ่านนะคะ จะไม่ใช่หนังสือ วันนี้พิงค์มีบทความอะไรหรือมีเว็บไซต์ไหนที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเอ่ย
<laughs> ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ MindSpring นะคะ เอามาฝากคุณผู้ฟังแบบ เออเผื่อบางคนอยากเปลี่ยน feeling ไปอ่านเป็นบล็อก
อืม อันเนี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่แบบจากชื่อดูเป็นแบบเกี่ยวกับจิตใจความคิดเหรอไม้
ใช่ คือต้องต้องกล่าวก่อนว่าตอนแรกอะพิงอะหาอะไรอ่านที่เกี่ยวกับคลื่นสมองแบบอยากรู้ตั้งแต่อ่าน Noise เล่มก่อนใช่ไหมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยจริงๆ Noise มันยังไม่ตอบโจทย์สิ่งที่เราคิดแล้วเราอยากรู้ว่าคลื่นสมองคนเราในระดับความถี่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เจอเพื่อนมากระตุ้นเจอน้องที่เรียนฟิสิกส์อะมากระตุ้นด้านความถี่ของสมองอะไรเงี้ยก็เลยสนใจก็ไปหามาอ่านอีกแล้วเจอเว็บเนี่ยเป็นเว็บที่แบบเข้าไปดูแล้วเจอเป็นบล็อกที่เขาเขียนแล้ว ดันเป็นบล็อกที่ดันเป็นเว็บไซต์ที่ทำแบบ consulting ด้วยก็เลยแบบเออเอามาฝากคุณผู้ฟังดีกว่าค่ะว่าเออนอกจากเป็นบล็อกเนื้อหาแล้วมันก็ยังมีส่วนอื่นของอันนี้ที่เราไปเจอมาด้วยนะคะเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่าในส่วนของบล็อกก่อนเลยนะว่าแบบเออบล็อกเนี่ยนะคะก็เหมือนกับว่าที่พิงเข้าไปตามนะคะก็จะจริงๆอ่ะเข้าไปหน้าแรกมันก็จะมีหลายแถบอ่ะเนาะเป็นแบบ
อืม
Strength Finder ที่เราเคยทำกันใช่ไหมแล้วก็มีแบบการ training ว่าเออมี training อะไรบ้างที่เขารับ train นะคะ แล้วก็เออก็จะมีแบบสำหรับเออส่วนตัวสำหรับองค์กรหรือว่าสำหรับ เอส เอ็ม อี อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เออก็จะมีเกี่ยวกับเออเขียนข้อมูลการติดต่อหรือว่าเกี่ยวกับ MindSpring เอาไว้ให้อ่านนะคะว่าเออบางคนอาจจะอยากรู้จักเขานะคะ แล้วก็ในแท็บของบล็อกก็จะเป็น blog and clips ค่ะ แล้วก็จะเป็นพอดแคสต์ซึ่งอันเนี้ยยังไม่เคยเข้าไปฟังนะพอดแคสต์แล้วก็หนังสือแนะนำค่ะ แล้วก็ list of core value นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน blog and clips นะคะ พิงจะอ่านใน blog and clips ก็คือรู้สึกว่าพอเข้าไปอะค่ะ
อืม
มันก็จะเป็นแบบหมวดหมู่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนสนใจอะมันก็จะเป็นแบบแนวแบบพัฒนาตนเอง แล้วก็ทักษะผู้นำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเป็นคล้ายๆเว็บเว็บไซต์ consult อะเนาะมันก็เลยจะเป็นในเรื่องของแบบ leadership self awareness self mastery อะไรเงี้ยแบบเออความสุขความสำเร็จการใช้ชีวิตให้มีความหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพิงก็จะแบบเออเข้าไปดูตามหมวดหมู่ต่างๆ อาจจะเป็น work life balance อะไรเงี้ย burn out อย่างเงี้ยก็มีนะ แล้วก็แบบในแนวจิตใจอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออเออแบบน่าน่าเข้าไปอ่านดีแต่พิงอะไม่รู้ว่าเขาลงทุกทุกทุกเดือนหรือว่าทุกทุกอะไรนะบทความอะแต่ว่าเหมือนเราอะเข้าไปหาข้อมูลได้เรื่อยๆทุกครั้งที่เราอยากอ่านอะไรประมาณนี้เนาะ ทีเนี้ยเรื่องที่สนใจวันนี้ก็คือเกี่ยวกับคลื่นสมองที่บอกจุ๊บแจงว่าเออเดี๋ยวแบบเอออ่านแล้วก็เดี๋ยวเอามาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะว่าแบบ
อืม
ในเว็บไซต์เนี่ยเขาเขียนไว้ตั้งแต่วันเอ่อปีที่สองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะว่าแบบเออคลื่นสมองกับความใจเบา คือเราอะเคยสงสัยเว้ยก็คือว่าประมาณว่า เราอะเคยเคยคุยกับน้องที่จบฟิสิกส์คือน้องเราอะเป็นเป็นเป็นเด็กทุนปอเอกอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเออคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจคำศัพท์ที่เราสื่อสารแล้วเขาอาจจะเข้าใจสิ่งยากๆที่เราพูดซึ่งเราก็คิดว่าคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเราเราพูดใช่ปะเราก็จะถามน้องว่าแบบเคยรู้สึกไหมว่าเวลาคุยกับคนอื่นที่เขาดูวุ่นวายกว่าเราอะเราจะรู้สึกว่าบนหัวเราอะมีอะไรเป็นก้อนขยุกขยุกขยุกเต็มไปหมดเลยเวลาอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอะไม่สงบเออ แล้วน้องก็บอกว่าเออน้องอะรู้สึกแบบนั้นด้วยในบางครั้งน้องก็เลยชอบอยู่คนเดียวเงียบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบไปเจอคนเยอะๆเพื่อที่จะต้องพูดคุยกับคนเยอะๆหรือว่าถูกถามเยอะๆมันจะทำให้ชีวิตวุ่นวายอะไรเงี้ย
อืม
เออก็เลยหลังจากนั้นคุยกับน้องนิดหน่อยแล้วก็กลับมา ทำแบบหาข้อมูลจริงจังแบบฉันอยากอ่านอะจะมีคนเขียนอันนี้จริงๆหรือเปล่าวะคือเคยคิดว่ากลัวมันจะไม่มีด้วย
อืม อืม นึกว่าน้องแนะนำเว็บนี้มาซะอีก
เออแล้วจริงๆอ่ะ คือ
<laughs> โอเคต่อต่อต่อ
น้องมันไม่แนะนำหรอกน้องมันแนะนำควอนตัม
เออ อ่ะมาต่อต่อมายังไงเว็บนี้
แล้ว เออ เออแล้วเขาก็แบบเออมานั่ง search เกี่ยวกับเขาอะ search เกี่ยวกับความสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยแรงสั่นสะเทือนแล้วมันก็จะเป็นแบบแนวแบบเออสมองใจเบาอะไรเงี้ยอยากรู้อะว่ามันเชื่อมกันยังไงเว้ย <coughs> แล้วก็เลยมาเจอมาเจอเว็บเนี้ยที่แบบมันมันดูน่าอ่าน แล้วแบบเขาก็จะเหมือนกับบอกเราว่าจริงๆแบบสมองไปมันจะมีพวกเซลล์ประสาทอะไรก็คือเป็นแบบสรีระแล้วเนาะเริ่มไปแบบว่า เออมีกระแสไฟฟ้าในสมองเชื่อมสื่อสารกันเขาเรียกอะไรเป็นแบบเออกระแสประสาทใช่ไหมที่เราเคยเรียนกันนะคะแล้วก็
ถูกถูกถูก
มันจะทำให้เกิดคลื่นสมองหรือว่า brain wave อะไรเงี้ยซึ่งมันมีจริงๆแล้วก็แบบซึ่งจะแบบวงกวงจรการทำงานที่วัดความถี่ได้จากเครื่อง อี อี จี ที่เราเคยไปวัดสแกน ซี ที อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็จะมีอยู่หลายระดับการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่ว่าเราคิดอะไรอยู่ทำกิจกรรมอะไรซึ่งผล ผลส่งผลต่อการเรียนรู้ในรูปแบบของสมองเนี่ยคือต้องบอกว่าทุกครั้งที่เรามีการคิดอะในสมองของเราอะมันจะมีคลื่นเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วคนที่คิดมากอยู่ตลอดเวลาในหัวคือความคิดเขาไม่สงบเลยอะมันทำให้คลื่นในหัวเขาอะมันทำให้ความถี่ของเขาอยู่ในระดับที่สูงขึ้นสูงกว่าเราที่แบบสมมติเรานั่งสมาธิเราสงบเรานิ่งอะเราจะรู้สึกว่าคนเนี้ยวุ่นวาย
อืม อืม
เออแต่มันดันกลายเป็นว่าเราอะสัมผัสได้ด้วยตัวเองเวลาเราอยู่กับใครสักคนที่เขาวุ่นวายกับเราอะเออมันก็อันนี้ก็คือแบบเออแปลกดีเนาะแบบอาจจะส่งสัญญาณต่อกันได้ปะแบบสัมผัสได้อะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วแบบในเนี้ยมันก็แบบข้อมูลมันลึกมากเลยเขาเลยรู้สึกว่าต้องเอามาแชร์เผื่อคุณผู้ฟังจะได้ไปหาอ่านอะไรอย่างนี้นะคะก็คือ
อืม
เขาพูดว่าแบบ ความถี่คลื่นสมองอะค่ะคือการปรับจูนคลื่นสมองให้เป็นไปตามสภาวะที่ต้องการซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่เราคิดเยอะๆอยู่ในสมองแล้วจนมันแบบสมมติอยู่ในเต็มสิบเราได้ดูระดับแปดเก้าสิบอะไรอย่างนี้เนาะเราสามารถทำให้มันสงบลงได้ด้วยการหยุดคิดหรือว่าแบบเออทำให้จิตใจเรานิ่งลงอะเขาก็จะแบบแบ่งคลื่นสมองเราเนี่ยเป็นแบบระดับเดลต้าระดับหรืออะไรนะระดับทีต้า ทีต้าอัลฟาเบต้าแกมมานึกออกปะคือเป็นคลื่นอะ
อืมอืมอืม นึกออกนึกออก
เออแล้วเขาก็จะบอกว่าเดลต้าเนี่ยคือคลื่นสมองที่ต่ำที่สุดนะแบบสมองทำงานตามความจำเป็นเท่านั้นแต่กระบวนการของจิตใต้สำนึกจะจัดเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องคือคล้ายๆเรารับรู้อะเนาะเออแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรขนาดไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแล้วก็พอระดับสูงขึ้นมาจะเป็นทีต้าก็คือแบบเกิดขึ้นเมื่อมีการผ่อนคลายระดับลึกคลื่นสมองอันนี้จะดึงข้อมูลจากจิตใต้สำนึกได้อะไรเงี้ยแล้วก็ระดับอัลฟาจะเป็นคลื่นสมองที่เกิดเมื่อมีความสงบสภาวะนี้เป็นสภาวะที่สามารถรับรู้ข้อมูลได้ดีที่สุด เหมือนเขาจะชอบบอกว่าถ้าเราจะอยู่อัลฟาได้เราต้องเริ่มไปนั่งสมาธิ relax อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบลึกลงเรื่อยๆในการที่ทำให้เราสงบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบระดับเบต้าก็คือเป็นคลื่นสมองที่ควบคุมจิตใต้สำนึกเมื่อใช้สมองเปิดรับข้อมูลพร้อมระบบประสาททุกๆได้อะไรเงี้ยแล้วก็แกมมาคือคลื่นสมองที่เร็วที่สุดก็คืออันเนี้ยจะเกิดขึ้นเมื่อสมองตื่นตัวที่สุดเป็นคลื่นที่เกี่ยวกับการเรียนรู้แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ย ซึ่งก็วิทยาศาสตร์ลงลึกไปอีกโดยการที่แบบมีระดับเฮิร์ตให้เราอ่านด้วยว่าแบบเดลต้าคือกี่เฮิร์ตอย่างเช่นเป็นเฮิร์ตต่ำสุดเบาๆสามเฮิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีต้าก็ max สุดแปดเฮิร์ตอะไรเงี้ยก็คือ asleep ก็คือหลับลึก deeply relax ก็คือแบบเอ่อพักผ่อนได้ลึกลงไปอีกก็คือแล้วพอ relax ขึ้นมาก็คือแบบความถี่สูงขึ้นเป็นสิบสองอะไรเงี้ยแล้วก็ alert แล้วก็ high performance อะไรเงี้ยก็แกมมาก็ยี่สิบเจ็ดเฮิร์ตบวกบวกบวกอะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบ เออก็รู้สึกว่าเออว้าวว้าวแบบเปิดโลกเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เรียนอันนี้มันนานแล้วแล้วแบบเรารู้สึกว่าเออเราก็ได้เข้าใจขึ้นที่เราสงสัยมากขึ้น
อืม
แล้วมันก็นอกจากเนี้ยเว็บเนี้ยชอบตรงที่แบบบางเว็บอะมันเป็นวิทยาศาสตร์จ๋าเลยซึ่งแบบว่าอธิบายคลื่นซึ่งเราไม่เข้าใจไว้ว่าคลื่นมันจะมาเชื่อมยังไงกับความเป็นสมาธิหรือว่าจิตของเราอะไรเงี้ยแต่เว็บเนี้ยมันจะมีการเราอธิบายให้ว่าแบบ ในคลื่นสมองระดับเดลต้าเนี่ยนะมันก็จะมีความผ่อนคลายสูงมากเลยจะเกิดการซ่อมแซมร่างกายแล้วก็สมองจะสร้างความจำระยะยาวมีความสุขสงบในจิตใจอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเกิดจากการที่เราอะหลับลึกหรือฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะได้คำตอบแล้วว่าจากการที่สมมติเราเป็นคนที่คล้ายๆแบบ hyper หรือสมาธิสั้นในบางช่วงใช่ไหมแล้วเราจะไม่โฟกัสเลยเราอ่านหนังสือไม่ได้เราต้องฟังเพลง alert ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราต้องทำให้ตัวเองสงบลงได้ยังไงโดยการนอนใช่ปะของเราอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปนั่งสมาธิบางทีมันอาจจะช่วยได้มากกว่านี้เนาะแบบฝึกสมาธิอะไรเงี้ยทีเนี้ยไอ้คลื่นสมองเดลต้ามันเลยแนะนำไว้ว่าแบบในระดับความถี่สี่เฮิร์ตซ์อะซึ่งอยู่ติดดินเลยนะประมาณแบบต่ำมากอะคือเกิดจากการที่เราหลับลึกซึ่งการหลับลึกก็ยากเนาะ เราทำยังไงให้เราหลับลึกได้นานๆนี่คือยาก
ยาก เขาเชื่อว่า
เออแล้วก็ให้ฝึกสมาธิ
เออเออเชื่อว่าหลายๆคนที่บอกนอนหลายชั่วโมงมากเลยแล้วก็ยังง่วงอยู่ดีเพราะหลับไม่ถึงอันนี้แน่ๆเลย
ใช่ใช่เหมือนเราไม่เคยรู้ว่าแบบเราหลับนะแต่จริงๆคือเราหลับลึกแค่ไหนทีเนี้ยมันบอกว่าเอออาจจะเกิดจากหรือว่าอาจจะเกิดจากการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องอันเนี้ยเขาว่ายากเหมือนกันเพราะว่าเราอ่ะต้องมีเวลาที่จะนั่งสมาธิบ่อยๆทำจนเป็นนิสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะสามารถที่จะควบคุมได้อะเขารู้สึกประมาณนั้นนะเพราะว่าเคยเคยนั่งสมาธิมาบ้างอะไรเงี้ย เออแต่เขาก็รู้สึกว่ามันมันอาศัยความสม่ำเสมอเนาะไอ้เรื่องทำสมาธิหรือความสงบอะไรเงี้ยในการปรับอะ แล้วต่อไปเหมือนระดับทีต้ามันก็จะสูงขึ้นเป็นจากสี่ไปเป็นแปดใช่ไหมก็จะเริ่มที่จะแบบเอออาจจะเข้าใกล้ความเป็นทีของเราแล้วเขาก็ก็จะบอกว่าเออในระดับเนี้ยจะเป็นสภาวะผ่อนคลายอย่างสูงก็คือสามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้จิตใจจะสงบแล้วก็ร่างละร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขเซโรโทนินแล้วก็เอนโดรฟิน ซึ่งจะเกิดจากการนอนหลับการทำสมาธิอันนี้คือไม่ต้อง deep และแบบไม่ต้องแบบจริงจังขนาดเมื่อกี้เนาะอันนี้ก็จะมีความถี่แบบ น้อยมากขึ้นนิดนึงแบบสี่ถึงแปดอะไรเงี้ยอันนี้ก็แค่ทำสมาธิแล้วก็นอนหลับอะไรเงี้ย แล้วก็พอความถี่ที่แบบเริ่มสูงก็จะเป็นอัลฟาที่แบบแปดถึงสิบสองเลยเขาก็บอกว่าเออมีจิตใจสงบขึ้นสติจับความคิดได้ทำให้มีความคิดด้านบวกเพิ่มขึ้นมีอารมณ์ดีและความคิดสร้างสรรค์เข้าถึงและก็ <clears throat> เรียกความจำได้เร็วแล้วก็ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันอันนี้เขารู้สึกว่ามันเป็น basic อัลฟา แล้วมันก็บอกว่าเกิดจากสภาวะก่อนหลับการสวดมนต์กำลังใช้สมาธินวดผ่อนคลาย
อืม
<laughs> ตอนนวดผ่อนคลายเราจะมีความ relax แปดถึงสิบสอง <laughs> เราจะอารมณ์ดีจิตใจสงบ
อาจจะทรมานอยู่หรือเปล่า
เออ
โดนกดอยู่
เออแต่ก็แบบเออระดับเบาเออเหมือนรู้สึกแบบตอนนวดก็จะรู้สึกผ่อนคลายเบาๆอารมณ์ดีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยมีด้านบวกไม่ลบ
บอก ต้องบอกนวดนวดเบาๆ
แต่พอเริ่มเบต้าเริ่มสูง
เออ
เออเนอเบาๆแล้วก็พอเบต้าเริ่มเริ่มสามสิบเฮิร์ตอะสามสิบเฮิร์ตต้องประมาณไหนวะต้องเป็นแบบวัดด้วยคาบไหมหนึ่งส่วนที โดยทั่วไปคลื่นสมองของเราอาจจะอยู่ในสภาวะนี้กันเขาบอกแบบเปิดรับประสาทสัมผัสเคลื่อนไหวตามปกติระบบประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกทำงานที่ต่อสู้หรือหนีแล้วก็พลังงานจะมาอยู่ที่กล้ามเนื้อสมองทำให้ระบบอื่นๆทำงานลดลง คือขอแทรกว่าตอนแรกนึกว่าการผ่อนคลายเนี่ยคือการไปนวดเนี่ยคือการที่เขาผ่อนคลายมากแล้วนะแต่มันก็ยังอยู่ระดับกลางๆอยู่ดีคือการที่เรายัง relax ไม่มากพอปะเราต้องไปแบบนอนสมาธิ
จริงป่ะ คือคือแต่เอาจริงๆนะนวดเขาก็ไม่ได้รู้สึกเลยเขารู้สึกทรมานมากกว่าพี่ <laughs> กดแรงกดขอแรงๆค่ะโอ้ยเจ็บ
<laughs> เออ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 ใช่ <laughs>
<laughs> ล้อเล่น
เออแล้วแบบในเว็บอะเขาก็จะเหมือนกับมีดอกดาวไว้ว่าถ้าขึ้นความถี่มากกว่าสามสิบเฮิร์ตซ์ขึ้นไปคือในระดับเอ่อในระดับเอ่ออัลฟาปะในระดับเบต้าเนี่ยคือสิบสองถึงสามสิบเนี่ยคือในระดับปกติที่เราทำงานเนาะการเคลื่อนไหวการทำงานอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่พอเขาดอกจันว่าถ้ามากกว่าสามสิบเฮิร์ตซ์ขึ้นไปอ่ะก็คือเหมือนกับอาจจะต้องสังเกตแหละเพราะว่าจะอยู่ในระดับแกมมาสามสิบถึงร้อยถูกปะแกมมาเขาก็บอกว่าจะเกิดแบบสติตามความคิดไม่ทันทำให้โกรธง่ายกังวลกลัวแล้วก็สับสนเอออันนี้เริ่มแหละเริ่มมีด้านลบแล้วแล้วก็เป็นสภาวะตื่นตัวทำให้หลับได้ยากเขารู้สึกถึงว่าอาจจะเครียดปะความจำไม่ดีใจเต้นเร็วใช้ออกซิเจนสูงใช้พลังงานสูงน้ำตาลในเลือดไม่สมดุลก็คืออาการแปรปรวนในร่างกายนะเพราะเกิดจากความโมโหง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกนะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าความถี่สูงมากๆอาจจะทำให้เกิดภาวะแพนิคหายใจไม่ทันหรือชักได้เนี่ยคือเท่ากับทุกอย่างที่เป็นคลื่นความถี่ที่เขารู้สึกว่าแบบมันอาจทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาแบบมีขมุกขมัวบนหัวเนี่ยคือเราสัมผัสได้จริงๆจากลักษณะการที่เขาใช้ชีวิตอยู่ข้างๆเราปะเอออันนี้อาจจะรู้สึกได้เพราะว่าทุกอย่างที่มันเอ่อปรากฏให้เราเห็นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้ จากที่พูดมานะคะแบบทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าไอ้คลื่นความถี่เยอะๆสามสิบเฮิร์ตซ์ขึ้นไปเนี่ยมันเกิดจากความเคร่งเครียดติดต่อกันขาดการพักผ่อนใช้อุปกรณ์สื่อสารมากโดยเฉพาะในวัยเด็กจะเป็นมากกว่าในวัยผู้ใหญ่เอ้าอ๋อก็คือแบบเด็กที่แบบใช้ไอ้นี่ไงไอ้หน้าจอปะ
อืม อืมเลี้ยงเด็กกับมือถือ iPad
เขาเลยเขาเลยไม่ให้เด็กเหรอเขาเลยไม่ให้เด็กอายุเท่าไหร่นะที่แบบเออต้องโตก่อนถึงจะใช้ iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ยดูหน้าจอเพราะจะสมาธิสั้นบอกปะสมาธิสั้นคือ
อืม
alert อยู่ตลอดเวลาในหัว
อืม
<laughs> ใช่ไหม เออแล้วแบบอีกอันที่มันเป็น max สุดก็คือแกมมาที่เขาบอกว่าสามสิบถึงร้อยเฮิร์ตซ์ก็ก็บอกว่าเออระดับสมองคลื่นสมองระดับนี้ก็จะแบบสั่นสะเทือนอยู่ในช่วงความถี่ประมาณสี่สิบเฮิร์ตซ์ก็คือโดยเฉลี่ยเนาะคลื่นสมองอันเนี้ยก็จะเป็นคลื่นสมองที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ชนิดหนึ่งที่แบบทำหน้าที่หลักในการแก้ไขปัญหาความจำและการจดจ่อเรื่องต่างๆเรียนรู้ได้ดีขึ้นในการเชื่อมต่อมิติที่สูงขึ้นไปมิติไหนวะ
เออคู่ขนาน
<laughs> แล้วเขาบอกว่าแกมมาเป็นคลื่นความถี่คลื่นสมองที่เร็วที่สุดชนิดคลื่นชนิดอ๋อรู้สึกแล้วเออแล้วแบบคลื่นชนิด <laughs> กลัว
มิติที่ห้า ไปกันใหญ่แล้วเออเออเออ
เออ <laughs> คลื่นชนิดนี้จะทำให้เกิดความมีสมาธิสูงสุดและความถี่ที่ดีที่สุดของสมองที่ทำให้เกิดสติปัญญา
อืม
เอออันนี้ก็คือรู้สึกว่าเหมือนพอมันเริ่มหลุดไปแล้วปะแบบคลื่นแกมมาเกี่ยวข้องกับการทำงานของการรับรู้ในระดับสูงของสมองซึ่งนักเหมือนโดนกระตุ้นปะวะหรือยังไงวะ นักประสาทวิทยาเชื่อว่าคลื่นแกมมานี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากทุกส่วนของสมองเข้ามาด้วยกันโอ้โหอันนี้คือแบบ
อาจจะแบบ
หนักแล้วเนาะ
นั่งสมาธิได้แบบ
กระตุ้นเหรอ
ฌานญาณระดับ <laughs> อะไรแบบนี้ว่า
โอ้
ไม่รู้
อ๋อสั่นมากสั่นมากจนนิ่งไงเดี๋ยวเอาวะหรือเปล่าวะ <laughs> เพื่อนเพื่อนคอมเมนต์ได้นะเราแบบลืมแล้วอะ เออแล้วหลังจากนั้นก็คือพอพูดถึงคลื่นความถี่ในเว็บมันก็มีมากกว่านั้นนะคะโดยแบบบอกถึงหกเทคนิควิธีปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่สภาวะผ่อนคลายหรือว่าใจเบาได้มันก็เชื่อมไปสู่การมีใจเบาอะเนาะใจเบานี่ทำให้นึกถึงหนังสือแบบเอออะไรนะแล้วเราจะพบกับความสัมพันธ์ที่เบาใจ <laughs> เออมันก็จะแบบเหมือนกับหกวิธีของเขาก็จะเป็นแบบว่าหนึ่งพาตัวเองไปอยู่ในที่สงบนะคะสองห่างจากอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตอุปกรณ์ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ที่เราเคยได้ยินว่าอย่าเอาพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วางใกล้ๆหัวตอนนอนอะไรอย่างนี้อาจจะมีผลอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แต่เขาก็บอกเนาะมันก็มีคนออกมาบอกว่ามันมันนิดหน่อยมากเลยอาจจะไม่ถึงกันขั้นกระตุ้นสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิธีที่สามก็จะเป็นฟังเพลงเล่นดนตรีเขารู้สึกว่าฟังเพลงเล่นดนตรีใช้ได้เว้ย เขารู้สึกว่าเวลาเขาฟังเพลงอะความอดทนในการทำงานระหว่างวันเขาอะมันจะนิ่งแล้วมันจะไม่อยากรู้สึกว่าคือถ้าเราไม่มีอะไรสุนทรีเลยมันจะรู้สึกว่าแบบอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านตลอดเวลาตั้งแต่สี่โมงอะนึกออกปะ
อืม
เออแต่พอเขาฟังเพลงแล้วมันรู้สึก
เพราะว่ามันมันอาจจะแบบ แล้วแต่เลเวลงานไหมคือเขาก็เหมือนกันชอบฟังเพลงเวลาทำงานแต่ถ้าสมมติว่าอันไหนแม่งต้องการสมาธิจริงๆต้องแบบไม่มีเสียงเลยอะแต่แบบบางครั้งก็จะต้องการถ้ามันไม่ได้ต้องดีฟมากอะก็แบบเออมีมี
เออใช่ใช่เขาทำไม่ได้เหมือนกัน อืม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ในนี้มันไม่ได้ขยายความเรื่องเพลงเท่าไหร่เนาะ
อืมก็คือแบบ
เออ
ใช่ใช่ แล้วก็ตอนเล่นดนตรีก็อาจจะช่วยเพราะว่าเหมือนเราได้จดจ่ออยู่กับตัวโน้ตแล้วเราก็เหมือนกับใช้หูเนาะอะไรประมาณนั้นแล้วก็ <clears throat> วิธีที่สี่คือใช้เวลาทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ชอบ แล้วก็วิธีที่ห้าฝึกสมาธิสวดมนต์เล่นโยคะฝึกสฝึกสังเกตลมหายใจให้ผ่อนคลาย ฝึกสังเกตลมหายใจนี้นึกถึงเล่มที่เราเคยไปอ่านกับพี่พลอยนะแบบ Into the Magic Shop ที่แบบ
ใช่จริงๆ
สังเกตตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมา
จริงๆตั้งแต่ที่พิงเล่าเรื่อง คลื่นทั้งหลายเขารู้สึกว่าไอ้เล่มนั้นมันก็คือเป็นการปรับคลื่นในร่างกายเราเนี่ย ไอ้ที่เขาจะบอกว่าก่อนที่จะมาสู่ step นี้ให้ทำอันนี้ก่อน
<laughs> เออ อันนั้นก็คือแบบเออ <laughs> แล้วก็หกคืออยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะก็ไปทะเลภูเขา <laughs> ไปอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็
เออ
นอกจากนั้นก็ยังมีแบบประโยชน์ของเครื่องต่างๆนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วเขารู้สึกประมาณนั้นนะคะแล้วก็ เออเขาก็มีการแทรกมาประมาณว่าแบบเออการใช้เสียงปรับขึ้นสมองสร้างสมาธิได้นะอย่างเช่นเสียงธรรมชาติเสียงดนตรีเสียงน้ำตกอะไรเงี้ยเสียงผู้เสียงสั่งจิตอะเคยฟังใน YouTube เสียงสั่งจิตช่วงนี้จะค่อยเห็นแบบเด้งขึ้นมาให้เห็นนะคะเสียงสั่งจิตก็เสียงสั่งจิตนี้ก็เออเป็นอะไรที่แบบต้องต้องเปิดแล้วก็เลือกเหมือนกันนะสำหรับเขาเขารู้สึกว่าเขาเลือกคนพูดด้วยนะทำแบบก่อนนอนเลยเคยฟังเคยลองฟังแบบอยากรู้ <laughs> ว่าเขาพูดอะไรให้เราฟังก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่พอมีคนพูดเราก็จะนอนไม่หลับนะบางครั้งแต่เออต้องเลือกเสียงเสียงพูด
อืม เฮ้ยอยากเสริมเรื่องนึงเคยแบบตอนสมัยแบบม
เออเออ
มปลายมันจะมีทำโปรเจกต์แล้วเป็นเราของกลุ่มอื่นนะคือมันจะมีเพื่อนกลุ่มนึงอ่ะทำโคตรน่าสนใจเลยเหมือนปลูกต้นไม้เปรียบเทียบกันว่าเสียงเพลงระดับ wave อะไรเนี่ยมันทำให้ต้นไม้มันเจริญเติบโตดีอะไรอย่างนี้ไหมอะพิงแบบเหมือนมีการทดลองสองสองการทดลองอันนึงไม่ได้ฟังเพลงอีกอันนึงต้นไม้ได้ฟังเพลงอะพิงแล้วไอ้อันที่มันฟังเพลงแล้วมันเติบโตดีกว่าสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเก๋ดีชอบอะ
อืม เออ เคยเห็นสมัยนั้นอ่ะเขาก็คิดกันสมัยเราเด็กๆเนาะเราก็จะมี
เออ
moment แนวเนี้ยแบบต้นไม้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้นให้ต้นไม้ฟังเพลงแล้วมันก็จะแบบอ่ะเป็นเวฟที่ทำให้มันหายเครียดหรือเปล่า
เออ
<laughs> ก็เลยแบบเติบโตได้ดี
จริง
เออนั่นแหละ
เอ๊ะ <laughs> มันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างนะของต้นไม้ที่มันเหมือนกับเออกระตุ้นสิ่งเหลาใช่ปะมันเป็นสิ่งเหลา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วประมาณนี้
<laughs> ก็มีประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ในเว็บไซต์เขาก็จะเป็นการทิ้งท้ายคอร์สเนาะแบบประมาณว่าเออโดยสรุปแล้วเราอาจจะต้องแบบพัฒนาในส่วนไหนก็ขายคอร์สกันไปอะไรอย่างนี้ถ้าสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่พิงอ่ะได้จากอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะนอกเรื่องจากการอ่านไปแล้วนะคะไฟมันตามอ่านนะคะ ก็จะมีคอร์สนะ เหมือนพิงอ่ะ search เจอคอร์สที่เป็น Public Training มั้งหรืออะไรสักอย่างที่แบบประมาณว่า เออให้เราเนี่ยค่ะเขียน เขียนเกี่ยวกับบันทึกประจำวันเราสามสิบวัน อันนี้คือฟรี มันจะมีฟรีคอร์สนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในแท็บของ for individual นะคะ ก็คือจะเป็นออนไลน์คอร์สนะคะ ประมาณว่ามันจะเขียนว่าเป็นฟรี master class หรือว่าเป็นฟรี e-book บันทึกขอบคุณ gratitude journal อันนี้พิงโหลดมาเป็นฟรี e-book บันทึกขอบคุณ gratitude journal นะคะ ก็ลองเอามาทำ เพราะว่าคราวก่อนเราเคยคุยกันเรื่อง journal เนาะ เออ แล้วเราก็แบ่งปันให้โน้ตหรือใครเพื่อนๆเนี่ยไปทำกันด้วยแบบมันก็จะให้บันทึกทุกวันเลยว่าวันนี้ขอบคุณอะไร วันนี้อยากคือให้เราเป็นพลังบวกให้ตัวเองอ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะมันฟรีนะคะ เพื่อนๆแบบประมาณว่าเราส่วนมากเราจะไม่ค่อยคิดกันว่าแบบเออวันนี้เรามีเรื่องอะไรที่เราควรจะยินดีกับตัวเองเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แล้วพอการที่เราได้มานั่งคิดตอบคำถามในแต่ละอันที่เขาถามตอนหนึ่งวันอ่ะ มันทำให้เราต้องคิดว่าวันนี้เรามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างน้อยเล็กๆวันนี้ได้กินกาแฟส้มที่เป็นน้ำส้มคั้นสด โอ้โห ก็เขียนไปได้
อันเนี้ยสอดคล้องกับหนังสือเล่มหนึ่งเหมือนกันอะจำชื่อหนังสือไม่ได้เออเขาจะให้เขียนแบบสามสามประเด็นคล้ายๆเหมือนกันอะเออวันนี้มีอะไรที่แบบ
<laughs> ก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆเออ
happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะให้ทุกคนไปลอง
ใช่เขารู้สึกดี อยากลอง เออ ก็เลยแบบลองทำประมาณสองสามวันแหละ แล้วก็ เออถ้าแบบเข้าไปดูในแท็บ book ไอ้ comment book นะคะ หนังสือแนะนำนะคะ ก็จะมีซาเปียนของเราติดด้วย เป็นหนังสือ Inner World หรือว่า Happiness แนะนำนะคะ ซาเปียนที่เราเออเคยทำกันไปแล้วนะคะ ประวัติย่อมนุษยชาติ แล้วก็มีหลายเล่มเล่มอื่นด้วย แล้วก็มีเล่มนั้นเป็น Strength Finder ที่เราเอ่อทำกันไป Strength Finder สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ เล่มหนึ่งที่น่าสนใจที่ยังไม่ได้อ่าน ก็คือที่เคยอยากหามาอ่านนี่อย่างเช่น สู่จุดสูงสุดของชีวิต ด้วยพีระมิดสามสุขเนี่ย คือแบบเออวันก่อนไปเดินร้านหนังสือแล้วยังไม่ได้ซื้อมาอ่านนะคะ จริงๆมีขายใน อีบุ๊กด้วยเหมือนกันอันเนี้ย แล้วก็มีหลายหมวดเลยหมวด thinking ก็แนะนำหนังสือที่เราเคยทำกัน ก็แนวแบบเออ Think Again นะคะ ก็มี แล้วก็แบบเออแนวแบบ ชีวิตมหัศจรรย์ของออกัสคือแบบเออหลายเล่มมาก แต่ว่าเราก็ ที่เขาแนะนำเราก็ทำได้เล่มเดียว โอ้ยมี Ego is the enemy ด้วยในหัวข้อ New Habit Information นะคะ <laughs> ก็คือแบบ
ก็มีหลายอันเลยเนาะที่เราอ่านไปแล้ว
เออ โอ้ยเข้าแก๊ปเข้าแก๊ปเออเออแสดงว่าเออเราก็พอได้พอจะได้ความรู้จากที่เขาแบบแนะนำมาค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเป็นเป็นเว็บไซต์ที่เข้าไปเหมือนว่างๆอยากหาอะไรอ่านยาวหน่อยกว่าปกติที่เราแบบเสนอทวิตเตอร์ทวิตเตอร์มานะคะ Facebook แล้วก็ไปอ่านเว็บไซต์อันนี้นะคะซึ่งแบบเออก็ดูน่าสนใจในในด้านที่เราอยากหาจริงๆแล้วก็เขาอะขอแบบขอแอบขายได้ปะคือโน้ตอะเขาส่งไปให้ว่าเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับด้านจิตใจโน้ตบอกว่าโน้ตไม่อยากอ่านโน้ตอ่านแล้วโน้ตเครียดกว่าเดิม <laughs> นี่คือแบบตัวอย่างของคนที่คนที่แบบคนผู้ฟังอาจจะเป็นคนจริงจังมากเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่านแล้วก็อาจจะเครียดกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
อ่ะ
เอออันเนี้ยแต่ว่าก็มีเว็บไซต์ที่แบบเออทำให้เรามองด้านบวกในชีวิตเพิ่มขึ้นทำให้พอเราเห็นว่าวันเนี้ยมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราก็จะ enjoy เนาะ enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็โอเครักชีวิตเท่ากับรักตัวเองรักกันมากขึ้น
โอเคถ้าใครยังไงดีถ้าใครหาทางเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราใส่ไว้ใต้คลิปอยู่แล้วเนาะเรากดเข้าไปดูได้
<laughs> ก็เป็นเว็บที่ดีค่ะ ได้
อืม
ได้
เดี๋ยวไปส่องเนาะหนังสงหนังสือพอดแคสต์บทความเยอะแยะเลย
ใช่เดี๋ยวต้องลองไปหาพอดแคสต์เขาฟังเหมือนเขาทำพอดแคสต์ไว้แต่ไม่เคยเข้าไปฟัง
<laughs> ดูฟังของตัวเองแบบเช็คหลายรอบจนไม่มีเวลาไปฟังของคนอื่น
<laughs> อย่าบอกความจริง
โอเค ก็มาวันนี้นะคะ ขอบคุณพิงที่แนะนำเว็บ เอ่อ เป็นเว็บ My ชื่ออะไรนะคะ My Spring Consulting ใช่ไหม ดับเบิลยู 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 ดอทมายสปริงคอนซัลติ้ง
<laughs> ใช่
ดอท คอม เนาะที่ เอ่อ มีบทความดีๆเกี่ยวกับ เอ่อ สมอง การทำงานของสมอง การพัฒนาตัวเองใช่ไหม แล้วก็มีพอดแคสต์ แล้วก็หนังสืออีกหลายอันเลย
ใช่
ใครสนใจก็เข้ามาตามได้ ติดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าใครไปอ่านมาแล้วเนาะ ที่พิงบอกว่ามาเมาท์มอยกันได้ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เราอยากเป็นแบบ เออ เป็นช่อง เป็นพื้นที่ เอ่อ ที่แบบมีคนสนใจเรื่องเดียวกันมาแบบมาพูดคุยกันนะเนาะ
<laughs>
อยากแบบมีความแบบ interact
ความสบายใจ
interactive เมาท์มอยกัน
<laughs>
<laughs> ก็แบบก็มาเมนได้หรือมาพูดคุยใน Twitter Discord ได้นะคะ ยังไงก็วันนี้นะเย็นวันศุกร์ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ละค่ะ น่าจะค่อนข้างแบบกินเวลาประ- ประมาณนึงแล้ว <laughs> เราต้องขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRIMONREAD เพจ Facebook FRIMONREAD และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ